สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมเติมเงินทันที จะรับ สามสิบ บาทเข้าระบบโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือกิจกรรมแมวเหมียวคืนกำไรนะครับ ยิ่งลงเดิมพันมากก็ยิ่งได้ยอดกำไรมากนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมล่าสุดนะครับ ส่วนอันนี้คือเปิดให้เล่นแล้ววันนี้ ค่ายยอดนิยมนะครับ เบ็ดต่ำกำไรสูงนะครับ นี่คือการเติมเงินนะครับ รับสูงสุด ห้าร้อย บาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาบอกกิจกรรมนี้นะครับ แมวกวักเงินทองนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งได้สะสมนะครับ ก็สามารถเล่นได้ทุกรูปแบบนะครับ นี่ก็มีการเติมเงินครั้งแรกนะครับ มีรางวัลให้ตามนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาบอกกิจกรรมเฉยๆนะครับ กิจกรรมแมวกวักเงินทองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็บอกแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ